สบายดีพี่น้องสู่ๆทุกคน มื้อนี้ก็มาเจอกับ Katie's World คือเก่าเนาะ มาเบิ่งวิวงามๆ แล้วไปหาเลาะเที่ยวเลาะกินเลาะแดก มื้อนี้กะบ่มีหยังหลาย ไปเที่ยวแซนดิเอโกคือเก่า เดี๋ยวไปรับชมกันเลยว่า Lajolla อยู่แซนดิเอโกมันสิงามส่ำใด ไปเบิ่งกันเลย มันจักเทื่อ
งามหลาย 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 สาวน้อยคนนั้น เจ้ามาจากไส ข้อยอยากรู้จักเจ้า เจ้าบอกข้อยได้บ่
เบิ่งแน่พี่น้อง ตัวใหญ่แท้ มันขึ้นมาอาบแดดบ่
ตัวบักใหญ่นะ Take my picture with him.
คนเขาก็มาเบิ่ง อันนี้คันบ่มาเบิ่งใกล้ๆนี่ว่าแม่นขี้หินเด้อ อ้าว หมากเห็บตกบัดนี้ ป้า หมากเห็บตก หมากเห็บ <laughs> It's ice rain. หมากเห็บตก <laughs> บ่แม่นฝน หมากเห็บบัดนี้ ตอนนี้ก็ทั้งฝนทั้งหมากเห็บตกลงมาเนาะ โอ้ย คือว่าอากาศแดดอยู่เมื่อกี้นี่ บัดเฮาลงมาแล้วว่าฝนตก ไอ้เหี้ย บ่ทันได้เบิ่งหลายซะพี่น้อง ฝนตกค่ำพวกเนี่ย โอ้ย แฮงเติบเลยนี่นะ ตาย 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 เว้าให้แต่สาวหล้าหลาย เพราะว่าสาวหล้าสีสาวซั่น เมื่อยบ่เพิ่นเฮ้อ เมื่อยบ่เพิ่น แล่น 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 เมื่อกี้นี่ฝนตก พากันแล่นหอบตายไป วันนี้แดดออก แม่อาจจะเป็นสาดพายุแท้ๆ โอ้ แต่อีตนป่าดิ ป้า แต่อีตนเจ้า เจ้าแล่นขึ้นคันไดเมื่อกี้นี่ แล่นขึ้นคันไดป้ากับหลาน นั่งป้าแล่นสาก่อน
ร้านก็ป้า
ลมแฮงๆ วันนี้สิพากันไปเบิ่งนก
พากูแล่นขึ้นคันไดเกือบตาย
คันไดมันสูงๆ มันแล่นขึ้น แต่อีตน แล้วเฮาสิพากันไปเบิ่งนก เดี๋ยวหาเบิ่งเด้อ
So much for San Diego. หมู่มากคือว่าฮ้อนมาแดดดีแท้เนาะ
จมบ่สาวเด้อ
เฮามาคือว่าเป็นแนวนี้บ่
ไปเบิ่งนกค่ะเห็นบ่นกหลาย
เทิงมืดเทิง
งามเด้อ นี่แถวนี้นี่งาม
เป็ด
เออสิหากเลยนี่
ว้า
อันนี้เป็นโตแม่น้ำ
เอออันนี้ยังเป็นเป็ด
นี่อันนี้นก อันนี้ธรรมศาสตร์ได้บ่เป็นเขาเลี้ยงได้นี่นะ ธรรมศาสตร์ค่ะ ทะเล ทะเลเย็นเย็นมันเย็น ที่จริงเมืองนี้มันควรจะเป็นเมืองที่แบบอากาศดีที่สุดอันนี้เข้ามา ผิดยาม เข้ามาช่วงหนาวมันก็จะหนาวหน่อยๆนึงแต่ว่า หนาวหันเข้าใจอยู่แต่ว่าฝนตกนี่ติ นี่เห็นบ่แดดออกอีกละ เมื่อกี้นี่ฝนตกโอ้ แล่นหอบตายไปเบิ่งแมวน้ำมาหอด2 นาทีว่าสิไปถ่ายรูปนำมัน เห็นบ่ นก มันบ่ไข่บ่นกอันนั้น
ไข่
โอ้ศพมันยาวเนาะ บรรยากาศอันนี้ก็โรงแรมแล้วก็มีร้านอาหารอยู่ที่ มันก็งามอยู่ ฝนเมฆ มันไปตกอยู่บนตอละฝนนะ เป็นบรรยากาศ งามแท้
แม่ไทยนก แม่นกหรือไทยบิลดิ้ง
ถ่ายเอาเจ้า <laughs> ส้มแดงมาแตบอยู่ โอ้วิวอย่างนี้งามเด้อ มันมีบอลมันเป็นคือแบบบอลยางเหล็กอยู่เทิงสิพากันไปเบิ่ง มื้อนี้มีเวลาเบิดมื้อเนาะเพราะว่า ยนต์บ่ขึ้นหั้นนะ เห็นบ่ ตอนนี้ป่าเขาเริ่มสิบ่ไหวแล้วเนาะป่าเขาเริ่มจมแล้วตอนนี้ <laughs> ป่าเขาเริ่มจมแล้ว <laughs> ว่าสิลงไปได้อยู่ว่าเพิ่นว่าตายอยู่นี่งาม เสียดายเด้ผัวบ่ได้มานำ เห็นบ่ ตอนนี้ป่าเขาเริ่มสิบ่ไหวแล้วเนาะป่าเขาเริ่มจมแล้วตอนนี้ <laughs> ป่าเขาเริ่มจมแล้ว <laughs> ว่าสิลงไปได้อยู่ว่าเพิ่นว่าตายอยู่นี่งาม เสียดายเด้ผัวบ่ได้มานำ ป้าวิวอยู่นี่งาม ไผอยากมาเด้อชื่อเมือง Lajolla Lajolla วิวอยู่นี่โคตรงามเลยป้าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ป้าป้าป้า <laughs> อยู่เอาออกไป yourself I'm cold สองป่าลาน คันจะบ่อยู่นำข่อยนี่เขาบ่ได้มาฮอดพี่แล้วนี่ป่า ข่อยสินั่งอยู่ hotel หั่นแหละ ตายจะมันวิวมันงามเนาะ โอ้ย
พวกเจ้าบ่ได้มาแม่นบ่ทางนั้น
ดีใจเด้ บ่ได้มาพวกจะมาแล้ววะ
ไปบีดเท่าไหร่
ไปหมดแล้ว
ข่อยไปมาตั้งแต่ข่อยมากับดานากับอันปีเตอร์ครับ
โอ้
ว้า look at that. Come over here.
ใส่ ว้าวิวอยู่นี่งาม คันอากาศ
How can I take two person?
มัน
Come on.
ดีมันแห้งอันนั้นแห้งงาม วิว งามงามพี่น้อง ผู้ใดมาเที่ยวอยู่นี่เด้อ มาถ่ายรูปอยู่นี่ รับรองว่าคุ้ม คุ้มบ่ปะ ไปแล้วพุ่นพุ่นเพิ่นเศร้าเมื่อยเพิ่นไปแล้ว <laughs> เพิ่นเศร้าเมื่อยแล้วไปแล้วเมื่อกี้นี่เพิ่นขอพักเพิ่นเมื่อยเพิ่นนะ นี่คนเขาเจ้าก็มาเที่ยว อันนี้ งานเขาเจ้าโอ้ยผู้ชาย มานี่มาสิถ่ายให้มา ว้าว งามหลาย ป้าคันผู้ใดมาเลยต้องมาวันนี้เด้อ งามแท้งามว่า มื้อนี้เราก็ลงท้ายด้วยการที่เรามาแวะกินไอศครีมที่แซ่บที่สุดในLajolla เนาะกะคันผู้ใดไปก็อย่าลืมไปแวะกินอยู่นี่เด้อแซ่บรับรองได้เลยจ้า Going home now. Bye bye San Diego. ตอนนี้ก็สิบ่ทันยนต์แล้วเนาะ เพราะว่ามาต่อยนต์อยู่ Salt Lake City แล้ว เขาให้เวลา 30 นาทีเลยต้องได้ไปเปลี่ยน ต้องได้เปลี่ยน gate จาก gate 1จาก gate B มา gate A. บ๊ายบาย ขอบใจด้วยที่เข้ามาเบิ่ง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเคดี้นะเด้อ บ๊ายบาย
งามแท้งามแท้งามหลายงามหลาย สาวน้อยคนนั้น เจ้ามาจากไส ก็อยากรู้จักเจ้า เจ้าบอกข้อยได้บ่ เจ้างามหลายงามหลาย งามหลายงามหลาย。